สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับรอบดึกคุยกันนะครับนั่งคุยกับเพื่อนๆอยู่ตอนนี้ก็ 4:20 ไม่รู้ว่าจะได้ฟังกันอาจจะประมาณเที่ยงคืนเลยหรือเปล่าคลิปนี้น่าจะยาวฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะมา พูดถึงเรื่องราวของรอบ PR เพราะว่าตัดสินกันไปแล้ว10คันเข้าไปรอใน Q2 เรียบร้อยนะครับส่วนคันที่11ลงมาเนี่ยก็จะต้องไปรอลุ้นกันนะครับว่า Q1 เนี่ยใครจะเอาตัวรอดได้ใครจะเป็น2คันนะครับที่จะสามารถเข้าไปลุ้น grid start กันต่อโปรแกรมการแข่งขันนะฮะทุกสิ่งอย่างเลยนะครับที่จำเป็นต้องรู้สำหรับทั้ง3รุ่นเนี่ยก็จะอยู่ในโพสต์ปักหมุดสำหรับ Facebook Fanpage นะฮะถ้าเป็นใน YouTube ที่นี่ก็จะอยู่ในหน้าชุมชนครับเพื่อนๆเข้าไปแคปหน้าจอบันทึกกันเอาไว้ได้นะช่องทางการรับชมก็ช่องทางเดิมนะครับใครที่ติดตามทุกสนามก็คงจะทราบกันดีสปอร์ตทีวี2นะครับแล้วก็ TNT Sport 2รับหน้าที่ถ่ายทอดสดตรงนั้นกันไปครับ สำหรับ1ชั่วโมงเต็มๆนะครับในรอบ PR เนี่ยก็ตัดสินกันไปเรียบร้อยดินฟ้าอากาศเป็นใจฮะ ก็คือในช่วงสายๆเนี่ย FP1 ก็ถือว่าเมฆก็อาจจะมีบางกลุ่มนะครับที่อาจจะลอยมาเหมือนฝนจะมาหรือเปล่าในช่วงบ่ายอุณหภูมิก็จะอยู่เย็นสบายดีให้21องศาพื้นแทร็กประมาณ27แต่มาในรอบบ่ายฝนก็ไม่มาฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแหละ แม้ว่าจะมีบางช่วงนะฮะที่เรียกว่าอาจจะแอบมีเมฆดำอยู่บ้างแล้วก็จะมีแดดเปรี้ยงมาพอสมควรเลยล่ะเลยทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นไปเป็น26องศาแล้วก็พื้นสนามเนี่ยร้อนขึ้น จาก27เนี่ยกลายเป็น38ก็ถือว่าสูงขึ้นไปเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่38เนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้ร้อนพีคเท่าไหร่นะฮะยังถือว่าโอเคอยู่ในระดับที่นักแข่งเองก็คงจะไม่ต้องเหนื่อยมากนะฮะ เดี๋ยวผมไล่เรียงนะครับตัวเลขออกมาให้ได้เห็นกันก่อนว่า21คน21คันเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วเราค่อยซอยประเด็นออกมานะครับว่ามีประเด็นมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจสำหรับที่จะวิเคราะห์กันเนาะเร็วที่สุดในวันนี้เป็นเปโดร Acosta นะครับแล้วก็คันที่2มาร์ค มาเกสคันที่3อเล็กซ์ มาเกสคันที่4เฟอร์มินาเดแกลคันที่5เอเนียบาสเตนินีคันที่6ฟรังโกมอร์บิเดลลี่คันที่7จอห์นเมียคันที่8โปเอสปาการโรคันที่9ลูก้ามารินีและคันที่10ฟาบิโอควาตาโร นี่คือ10คน10คันนะที่เข้าไปลุ้นต่อใน Q2 แบบสบายใจละเอาละฮะจากนี้ไปก็จะต้องไปรอนะครับ Q1 กันต่อไปสำหรับคันที่11ฮอเฮมาตินคันที่12มาโกเบเชกี้คันที่13ฟาบิโอดิจานาโตนิโอคันที่14ฟรานเชสโกบัญญายาคันที่15แบรดบินเดอร์คันที่16ไอโอกุระคันที่17แจ็คมิลเลอร์คันที่18มิเกลโอลิเวล่าคันที่19ราอูล เฟอร์นันเดสและคันที่20ยอนซาโก้คันสุดท้าย21ครับอเล็กซ์ลินส์นะครับ เอาละฮะ21 คันนะครับลงสนามกันไปนะฮะก็มีนักแข่งที่อาจจะล้มแล้วก็ เรียกว่าหวาดเสียวกันนะฮะอย่างเปโดร Acosta ผู้ซึ่งเร็วที่สุดเนี่ย high side ในช่วง ท้ายๆนะครับในโค้งที่2ดีครับที่เจ้าตัวไม่ได้ว่าเจ็บหนักอะไร ล้มนี่แบบว่าลอยละลิ้วแล้วก็ตกลงกระแทกพื้นสนามเลยนะ แต่ก็อาจจะเรียกว่าหมอบลงไปหน่อยนึงนะฮะ รวบรวมสติแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินนะฮะกลับออกไปในนอกสนามได้แบบชิวๆ แล้วก็ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรถ้ามันจะไม่ระบมขึ้นในคืนนี้ <laughs> เราก็ต้องไปลุ้นกันต่อนะครับแฟนๆของเปโดรกันไปหลายคนก็ ล้มก็หลุดกันไปนะครับอย่างซาโก้อย่างเงี้ยนะฮะ หรือแม้กระทั่ง ทั้งรถของอาปิเลียก็มีปัญหาตั้งแต่ในรอบเช้านะครับ จริงๆมีหลายคนนะครับที่หลุดแต่ก็ไม่ได้ว่ามีอะไรที่น่าเป็นห่วง รุนแรงสุดก็คงจะต้องเป็นเปโดรนั่นแหละแต่ก็ดีนะครับที่เจ้าตัวไม่เป็นอะไรกันมาก ได้เห็นรายชื่อนะฮะออกมาแบบนี้มีอะไรพลิกโผไหม จากที่เราวิเคราะห์กันไปตั้งแต่ใน ช่วงแรกเนี่ย ใช่ครับก็คงจะมีพลิกโผกันอยู่หลายคนนะอย่าง มาโกเบเชกี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ <coughs> ก็น่าจะนะครับน่าจะเอาตัวรอดได้ใช่ไหม แต่กลายเป็นว่าเขาก็อยู่ในลำดับที่12ก็ถือว่าเป็นงานหยาบเลยครับพรุ่งนี้จะต้องแก้มือให้ได้นะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คงจะลำบากครับ มาตินนะมาในคันที่11ก็คือโดนควาตาโร่เฉือนไปนิดเดียวจริงๆฮะ ใช้คำว่านิดเดียวแค่เสี้ยววิฮะ ดูคาติ2คันนะฮะ GP25 ด้วยไม่ผ่านเลยนะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับเปโก้ครับ ดิกเจียก็ยังคงทำผลงานได้ไม่ดีในการซ้อมในการคัดเลือกมาต่อเนื่องหลายสนามด้วยนะ นี่ก็คือ นักแข่งนะครับรายชื่อ Big Name รายชื่อ Big Name มีอีกไหม เอาเป็นราอูล เฟอร์นันเดสนะน่าจะเข้ามาได้นะครับผลงานก็ดีอยู่แต่กลายเป็นเอาละนะฮะราอูลก็จะ เขาจะ ซ้อมในวันเสาร์มาไม่ค่อยดีเหมือนกันแต่อาจจะมาแก้มือได้ในรอบ Q1 หมายถึงที่ผ่านมานะ มันจะเกิดขึ้นกับเขาหรือเปล่าในพรุ่งนี้นั่นสิฮะ โยฮันซาโก้เกิดอะไรขึ้นครับในวันที่ Honda ผมคิดว่ามีลุ้นห่างๆนะที่จะได้เข้ารอบเนี่ย เราคุยกันไปตั้งแต่ช่วงเย็นๆใช่ไหมครับ ก็เป็นไปตามนั้นนะฮะคือจอห์นเมียเข้ามาลูก้ามารินีเข้ามาแต่ซาโก้อยู่คันที่20ซาโก้เป็นหนึ่งในนักแข่งนะครับที่ล้มไปเหมือนกันละ ก็คงจะจบแล้วนะครับรายชื่อของเซอร์ไพรส์มีไหมก็คือคงจะเป็นโปเอสปากาโรนะ มาในคันที่8นะครับ KTM หมายเลข44ซึ่ง มาลงแทน นักแข่งจากเทครีนะครับ มาลงแทนวินยาเลส บาสตินินี่ไปไหนนะครับมาคันที่5โอ้ สรุปแล้วก็คือ KTM เนี่ยมาคันที่1คันที่5แล้วก็คันที่8 10คันเนี่ยมี KTM 3คนเลย ถือว่าไม่ธรรมดาครับ คือเขาเริ่มดีมาใน2สนามแล้วนะ Acosta กับทางเอเนียเนี่ย อันนี้สัญญาณบวกเนี่ยเริ่มมา ด้วยกันคือเปโดรเนี่ยอาจจะมาดีตลอดนั่นแหละหมายถึงว่ามาดีกว่าทุกๆคน แต่ของเปโดรนั้นจะมีข้อผิดพลาดการพลาดล้มหรือว่าการหลุดไปในการแข่งขัน ที่เราได้เห็นนะฮะ แต่เอเนียนั้นถ้า2สนามหรือเอาง่ายๆว่าตั้งแต่ครึ่งแรกไปเนี่ยนะ คือเป็นนักแข่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดใน KTM ครับ แต่พอเปิดหัวมาครึ่งหลังเนี่ยโอ้ชัดเจนเลยนะครับว่าทำได้ดี ครับ แล้วก็ดูคาติก็พาเหรดกันมาก็ไม่ต้องสืบครับพี่มาร์คของเราเนี่ย ก็ยังคงยอดเยี่ยมนะแต่ก็ ไล่ตามเปโดรมาแค่เสี้ยววิมากๆเลยนะฮะส่วนต่างเนี่ยแค่ 0.006 ถ้าวิ่งพร้อมกันมาเนี่ย ตาเปล่ามองเข้าไปเนี่ยมองไม่ออกครับว่าใครเร็วที่สุด มันแค่แบบว่าทศนิยม3จุดกันเลย นะฮะแล้วก็อเล็กซ์ก็ตามมา ตามจริงก็คือมีมาร์คกับเปโดรนะครับที่เขาจะเร็วเหนือคนอื่นมานิดนึง นอกนั้นก็ จะตั้งแต่อเล็กซ์ไปเนี่ยก็จะเป็น 0.2 แก่ๆนะครับก็ลงมา อยู่ในวินาทีเดียวกันเนี่ยมีถึง17คันเลยนะ ตั้งแต่เปโดรนะครับ 137.067 มาจนถึงคันที่17อย่างแจ็คมิลเลอร์ครับ 138.022 ตัวเลขตอนนี้นะครับก็เอาไปเทียบกับซูเปอร์ไบค์แล้วกันนะหลายๆคนเคย เปรียบเทียบนะฮะในหลายวันก่อนเอาเป็นว่า ตอนนี้เวลามาเปรียบเทียบ เป็นเวลาที่ดีที่สุดสถิติสนามของทางซูเปอร์ไบค์เนี่ย MotoGP จะเร็วกว่าประมาณ 1.29 วินาที แน่นอนครับว่าเวลาของ MotoGP จะเร็วกว่านี้อีก เพราะว่าถ้าช่วงที่เร็วที่สุดจะต้องไปวัดช่วง Q2 ฮะ อันนี้คือจะต้องเป็นแบบว่าสนามมันปกตินะเรื่องของดินฟ้าอากาศเนี่ยไม่มีอะไรแปรปรวนฮะ แต่โดยทั่วไปแล้วซูเปอร์ไบค์เขาจะช้ากว่า MotoGP อยู่ประมาณ2วิบวกลบครับ ตอนนี้เขาช้ากว่า 1.29 เราจะมารอดูนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมันจะเร็วจะช้าต่างกันเท่าไหร่ แต่คาดการณ์ก็คือ อาจจะได้เห็นนะครับ Q2 หรือแม้กระทั่ง Q1 เนี่ยอาจจะเป็น136 ปลายๆอาจจะเป็น 136.7.8.9 ราวๆนี้นะครับน่าจะก็ต้องรอกันนะฮะเรื่องของฟ้าของฝนเขาบอกว่า 40-50% นะฝนจะมา วันนี้ด้วยนะฮะแต่มันก็ไม่มามันอาจจะมาตอนกลางคืนหรือเปล่า ไม่แน่ใจอย่างบ้านผมก็เหมือนกันนะครับเนี่ย คือฟ้าแลบฟ้าร้องมาในช่วงชั่วโมงที่ผ่านมาตอนนี้สงบแล้วฮะ อาจจะมีแลบอยู่ไกลๆนะครับภูเขาฝั่งนู้นนะฮะหลายสิบกิโล นะครับ <laughs> ไม่แน่ไม่นอนกันไปเนาะ เอาละนะฮะก็ได้เห็นตัวเลขได้เห็น moment ของการวิ่งหลายๆคันเพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรกันบ้างฮะในที่นี่นะครับ ผมเห็นก็คือ มันเป็นสนามที่คดเคี้ยวนะฮะ คือสนามที่ไม่ยาวอ่ะ4กิโลเมตรเศษๆก็ 4.08 กิโลแต่มีโค้งถึง17โค้ง แต่ละ sector เนี่ยก็แทบจะไม่ต่างกันเลยเอาจริงๆฮะ คือ มีโค้งเยอะมากแล้วก็จะถัวเฉลี่ยเอาง่ายๆว่า sector 3แล้วกันน่าจะมีโค้งเยอะสุดก็คือ5โค้งนะครับนอกนั้นก็จะมี3มี4เห็นไหมก็แทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลย แล้วก็จะมีทางตรงหลายจุดครับ จริงอยู่ฮะว่าระหว่างโค้งที่17โค้งสุดท้ายมายังโค้งที่1เนี่ยมันมีทางตรงที่ยาวประมาณ600กว่าเนี่ยแต่จุดอื่นก็ยาวประมาณนี้นะประมาณ 400-600 เมตร ก็จะวิ่งกันอยู่ประมาณ 250-300 โดยถัวเฉลี่ยฮะ เห็นไหม พอวิ่งพออัดกันมาหนักๆอย่างเงี้ยก็จะไปเจอ chicane ที่เรียกว่า พลิกรถกันเร็วมาก แต่เร็วก็เป็น chicane สั้นๆแคบๆนะฮะทุกคน ดังนั้นเราได้เห็นการจราจรที่ติดขัดเลยนะในช่วงจังหวะบางจุดนะครับที่วิ่งมาเนี่ยก็เลยอนุมานได้ว่าการแข่งขันเนี่ยโอ้เตรียมนะฮะเตรียม แต่รถ21คันก็จะน้อยกว่าปกตินะฮะไม่รู้จะพอช่วยได้ไหมผมว่าก็ไม่แตกต่างหรอกนะ เราจะได้เห็นการจราจรที่ค่อนข้างหนาแน่นฮะทุกคน มันจะมาเบียดจะมาอะไรกันแล้วจังหวะแซงจังหวะอะไรต้องการเหลี่ยมดีๆนะ การเหลี่ยมดีนะครับแล้วก็มีโอกาสจะหลุดนะฮะ ระวังเรื่อง track limit เรื่องอะไรด้วยนะ แล้วก็การที่จะแซงถ้าเกิดว่าเหลี่ยมไม่ดีเนี่ย อาจจะเลี่ยงยากนะครับที่จะสัมผัสกัน ต้องไปรอดูนะครับ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของ การขับขวางลายกันตอนนี้ที่ขณะที่ผมพูดอยู่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูนะว่าเขาตัดสินกันหรือยัง กรณีของนักแข่ง3คนนะครับแจ็คมิลเลอร์อเล็กซ์มาร์เกสและก็ฟรานเชสโกบัญญาย่าเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าจังหวะนะฮะมียกไม้ยกมือโวยใส่กันละก็คืออเล็กซ์นะครับถ้าโดนจะเป็นอเล็กซ์นะถ้าจะโดน ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาตัดสินกันไปหรือยังเพราะว่าตอนนั้นก็ขึ้นเป็น message ขึ้นมาในหน้าจอว่าอยู่ในช่วงของภายใต้การตรวจสอบนะครับจากกรรมการ คือถ้าโดนก็คงจะเป็นปรับนะครับ grid start ถ้าปรับ grid start ถ้าโดนเอาเป็นอ้างอิงจากที่ผ่านมาทั่วๆไปจะเป็นประมาณนั้นนะฮะ ก็ทั้งแจ็คทั้งเปโก้ก็จะโวยกันไปในระดับหนึ่งกันละ นะครับกรณีขับขวางลายกันไปเนาะบนทางตรงที่ผมบอกว่าประมาณ600กว่านะครับมันวิ่งกันไปเท่าไหร่ล่ะ รู้สึกว่าจะเร็วขึ้นกว่าเมื่อเช้านี้อยู่นิดนึงนะฮะ คนที่เร็วสุดเป็น 2 KTM นะครับ306.8 ครับโดยแบรดบินเดอร์และก็เปโดร Acosta เปโก้ก็มา 305.9 นะครับแล้วก็ฮอเฮมาติน มา 305 นะฮะ305ในหลายคนเลยนะครับ ทั้งมาตินทั้งจวนเมีย ทั้งโปเอสปาการโรทั้งเบเชกี้ทั้ง โอริเวล่าครับ ช้าสุดนะฮะเป็น2ยามาฮ่าครับ วิ่งมาแค่ 300 ทั้งรินส์แล้วก็ควาตาราโรนะฮะแล้วก็ดิกเจียแล้วก็เฟอร์มินเนี่ยก็มา 301 แต่มันก็ความเร็วไหลปลายไม่ใช่ว่าจะมาตัดสินอะไรเท่าไหร่หรอกนะอยากจะบอกให้ในตรงนี้เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ทางตรงที่ยาวนักอย่างที่ผมบอกไป แล้วส่วนมากก็คือมันจะต้องเจอ chicane นะครับที่มันหยุดเรียกว่าเป็น stop and go เนี่ย แล้วก็เรื่องของการเบรกการอะไรกันไป นะฮะนั่นจะเป็นตัวชี้วัดกันมากกว่า มาดูที่ sector นะครับ แต่ละ sector 1สนามนะครับก็จะแบ่งนะฮะเป็นช่วงๆออกมาเนี่ยว่า ใครเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ 1 สนามก็ จะแบ่งออกเป็น ทั้งหมดเนี่ย4 sector กันนะฮะทุกคนเอาเป็น sector แรกนะครับ sector แรกก็จะอยู่ในระหว่าง หลุดออกมาจากโค้งที่ 17 นะฮะสุดท้ายมานะฮะเป็นทางตรงยาวเลยนะครับ665 เมตรเนี่ยแล้วก็จะมาเจอโค้งที่เบรกหนักที่สุดในโค้งที่1นะฮะแล้วก็เป็นโค้งซ้ายยาวๆนะครับ2 3นะฮะ ตรงนี้ก็ส่วนผสมระหว่างโค้งเบรกหนักทางตรงแล้วก็โค้งความเร็วสูงนะ ตรงนี้นะฮะ ก็เร็วที่สุดกลายเป็นใครนะฮะกลายเป็น สักครู่นะฮะ มาร์ค มาเคส จวนเมีย เปโดร Acosta นะครับเวลาถือว่าไล่เลี่ยกันเลยนะ ตรงนี้นะครับสูสีเลยนะฮะ มาร์คกับโอ้ฮอนด้ามา3ค่ายเลยนะครับน่ายินดีนะครับแต่ KTM จะในภาพรวมนี่จะดูดีกว่า ตรงนี้เพราะว่ามากัน3คนเลยนะฮะ sector แรกเนี่ยนะ ใครที่ ช้าสุดใน sector แรกนะครับกลายเป็นอาพิเลียเลยนะฮะของ โอกุลาและก็เฟอร์นันเดสแล้วก็รินกับซาโก้วาตาโร่พวกนี้จะมากองอยู่ตรงท้ายๆเลยเอ๊ะนะครับเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เอามาที่ sector ที่2นะครับ sector 2ก็จะเป็นส่วนผสมของจังหวะที่กำลังจะเบรกนะครับหนักเหมือนกันนะฮะในโค้งที่5เนี่ยนะ แล้วก็จะไปเจอ โค้ง chicane แต่เป็น chicane ความเร็วสูงนะฮะตรงนี้เนี่ยพลิกรถกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ ก็จะมีโค้ง 5 6 7 8 นะครับแล้วก็จะมีทางตรงให้ยืดระหว่าง 8 มา 9 เนี่ยนะ เร็วสุดเป็นใครเอ่ยเป็น Acosta เป็นมาร์คเป็น เบเชกี้นะฮะ แล้วก็เอเนียก็มาเฟอร์มินก็มา sector นี้จะเป็น sector ที่ยามาฮ่าดีที่สุด นะครับ ยามาฮ่าจะดีที่สุดใน sector นี้โดยเสียแฟบแต่ดีก็คือแค่อยู่ใน top 5 top 6 เท่านั้นเองนะฮะ ก็ยังคงมีการสู้กันของ KTM นะครับแล้วก็ของ Ducati เขา แล้วก็ Aprilia ด้วยนะครับ Aprilia ก็เป็น sector ที่ดีที่สุดของ Aprilia ในตรงนี้ด้วยนะครับ Yamaha กับ Aprilia นะฮะเร็วที่สุดใน sector ที่2ครับหมายถึงว่าเร็วที่สุดของพวกเขานะ ส่วนช้านี่ก็ กลายเป็น เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับก็คือรินส์แล้วก็โอกุระแจ็คมิลเลอร์ของ Yamaha ด้วยรวมทั้งโปอิสปากาโร นะแต่โปอิสปากาโรอาจจะช้านะครับใน sector นี้แต่ sector อื่นๆเนี่ยเขาดีฮะก็เลยทำให้เขาหลุดเข้ามาใน Q2 ได้แบบชิวๆครับ มาใน sector ที่3นะครับอันนี้ก็จะอยู่ใน chicane สั้นเลยนะครับ9กับ10แล้วก็จะเป็น hairpin ยาวๆ11นะทางตรงให้ยืดนะครับ200 กว่าๆได้สบายแล้วก็มาเจอ chicane สั้นนะฮะ12 13แล้วก็โค้งความเร็วสูง14อันนี้นะที่ผมบอกครับ sector ที่3นี่จะเป็น sector ที่มีโค้งเยอะสุดละนะครับแต่มันก็สูสีแหละต่อให้เยอะยังไงก็ตามไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะครับเร็วที่สุดกลายเป็นโปอิสกาโลนั่นไงเห็นไหมครับ อาจจะดูช้าใน sector ที่2นะครับแต่มาดีใน sector ที่3ซะงั้นล่ะ Acosta มานะครับอเล็กซ์มา ลูก้ามารีนี่มาฮอนด้ามาดีนะครับเป็น sector ที่มาร์คมาเคสนั้นช้ากว่าเดิมนะครับเมื่อเทียบกับ sector อื่นๆนะครับใน sector ที่3เนี่ย เอ๊ะทำไมพี่มาร์คถึงได้ช้านะครับอาจจะเพราะว่ามีโค้งซ้ายเยอะหรือเปล่านะครับนะ มี hairpin ยาวๆแล้วก็มีโค้งที่14ก็ว่ากันไป ช้าสุดนะครับใน sector 3ก็จะเป็นแบรดบินเดอร์นะครับเป็นราอูล เฟร์นันเดสแล้วก็เป็นมิเกลโอลิเวล่า แบรดบินเดอร์นั้นอาจจะช้าสุดใน sector ที่3ครับแต่ sector อื่นๆเขาก็ไม่ได้ช้ามากนักดังนั้นก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะฮะก็หลุดเข้ามาใน Q2 ได้นะครับ เอ๊ะแบรดหลุดหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดู sector ที่4ก่อนเลยแล้วกันนะครับหลุดไม่หลุดก็ค่อยว่ากัน sector ที่4ก็จะเป็น ความเร็วนะครับตรงจะเป็นส่วนผสมระหว่าง ทางตรงยาว2ช่วงเลยนะครับก็คือ จะมุ่งหน้าเข้าสู่โค้งที่15ซึ่งเป็น chicane นะครับ chicane สั้นๆนะฮะแล้วก็ จะมุ่งหน้าเข้าสู่โค้งที่17โค้งยาวๆแล้วก็ไหลเข้าทางตรง ตรงนี้นะครับทางตรงจะเยอะสุดก็คือจะเป็น sector นี้แหละก็เร็วที่สุดเป็นมาร์กนะครับกลับมาแล้วนะฮะแล้วก็ โมเบลลี่เฟอร์มินอเล็กซ์นะครับแล้วก็โพสเปกาโร ราอูจะดีนะครับใน sector นี้ขึ้นมาหน่อยนึงแต่ก็ไม่เพียงพอนะครับจะทำให้ได้เข้าไปใน Q2 เนาะ กลายเป็นรินกลายเป็นมิลเลอร์ซาโก้นะครับเปโก้ก็ช้ามากนะครับใน sector ตรงนี้ ช้าเพราะว่าอะไรเอ่ยเปโก้นะฮะ สงสัย จะไม่ชอบทางตรงหรือเปล่า <laughs> มีทางตรง 2 จุดนะครับใน sector ตรงนี้กัน เอาละฮะนี่ก็คือเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับ ตัวเลขเวลาที่ออกมาโดย setting ยางเนี่ย ยอดนิยมก็คือเป็น medium medium หลายคนเลยนะ หลายคนครับ อย่างคนที่เร็วที่สุดเนี่ยเขาใช้ยางก็คือ ยางของ medium soft เปโดรนะครับ medium soft ในขณะที่มาร์กเนี่ยใช้ medium medium แล้วก็ อ๋อนะครับเป็นส่วนต่างสองอย่างนี่แหละนะจริงๆอย่าง ที่เร็วสุดเนี่ยนะฮะก็จะเป็น medium medium คือ KTM เหมือนกันแต่ไม่ได้ใช้ยางเหมือนกันสักทีเดียวนะฮะอย่าง อันดับ 5 ของเอเนียเนี่ยก็ใช้ medium ทั้งหน้าแล้วก็หลังส่วนเปโดจะเป็น medium soft ครับ หรือแม้กระทั่งดูคาติอย่างเงี้ยเฟอร์มินนะครับมาคันที่4เนี่ยเขาก็ใช้เป็น medium soft ในขณะที่มาร์กก็จะเป็น medium ทั้งหน้าแล้วก็หลังครับ ในส่วนของ Honda ของจอห์นเมียอย่างนี้มาคันที่7นะเขาก็ใช้เป็น medium medium นะฮะ ในขณะที่อาร์พิเลียของมาตินนะฮะไม่ผ่านนะฮะไม่ผ่าน Q2 นี่ก็เป็น medium soft กวาตาโร่รอด Q2 มาแบบวุดวิดเนี่ยก็จะเป็น medium soft ไม่ทำไมไม่มี soft soft เลยนะ น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับคงคิดว่า38 องศานี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะ ไม่มีเลยนะครับ soft soft เท่าที่ไล่ดูนะฮะไม่มี เอาละฮะ ก็จบกันไปนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะพรุ่งนี้เราคงจะต้องลุ้นเวลานั่นแหละว่าใครนะครับจะสามารถที่จะกดนะฮะเวลาได้เร็วที่สุดเพื่อที่จะลุ้นตำแหน่ง pole ในรอบ Q2 แล้วก็ที่สำคัญคือก่อนหน้าจะไป Q2 นี่จะเป็น Q1 ใน 2 คัน นะครับ2คันใครจะเอาตัวรอดเกิดขึ้นมาได้แล้วก็ไปจัด grid start กัน 12 คัน เราได้เห็น เวลาของนักแข่งที่เรียกว่าก็มาดีอยู่นะครับในการวิ่งจำลองการแข่งขันแบบยาวๆนะเท่าที่ผม นั่งดูแบบละเอียดเนี่ยนะ พยายามที่จะดูเนี่ยนะฮะคือเวลาของ Yamaha เนี่ยเอาจริงๆผมว่าก็โดยควาตาโร่นะก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่นักนะครับกับการวิ่งแบบยาวๆฮะ คือพอจะได้ลุ้นอยู่เหมือนกัน มันอยู่ที่ว่า grid start พรุ่งนี้ของควาตาโร่เนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหน ต้องยอมรับนะครับว่า เวลา ใน hot lap ของ Yamaha ถือว่า ก็น่าเป็นห่วง ก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ในช่วงเย็นนะครับว่าคือดีกว่าเดิมอยู่หมายถึงว่าดีกว่าเมื่อสนามที่แล้วเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้ว่าดีพอจะไปสู้คนอื่นได้แต่มามองดู ความเร็วแบบ วัดแบบเขาเรียกว่าเป็นการจำลองการวิ่งยาวๆ long run อย่างเงี้ยก็ถือว่า พอจะมีลุ้นอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ใดๆแล้วก็ตามสำหรับยามาฮ่าใน grid start ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญกันอยู่ นะครับ มาดูที่ Honda นะฮะ Honda เนี่ยเป็น ทีมที่ผมว่าได้ลุ้นห่างๆครับได้ลุ้นห่างๆแต่ผมประหลาดใจกับโยฮันซาโก้นะ ประหลาดใจมากครับที่ โอเคเขาอาจจะเป็นคนที่ล้มก็จริงนะครับแต่รอบอื่นๆเนี่ยก็ตัวเลขมันไม่มานะแต่กลายเป็นจวนเมียกลายเป็นมารินี่ต่างหากนะครับที่ทำได้ดีตั้งแต่แรกเลย ผมประหลาดใจซาโก้แต่ผมไม่ได้ประหลาดใจจวนเมียนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าเขามีความเร็วมาโดยตลอดนะฮะในช่วง 3-4 สนามมาเนี้ย เพียงแต่ว่ามันจะกลบด้วย การล้ม ก็ไม่ว่าจะเป็นล้มเองหรือหลังๆมาส่วนมากก็จะมีคนอื่นทำล้มนะ มากกว่าแต่ความเร็วความมั่นใจเขาเริ่มมาแล้ว แล้วก็ในสนามที่ผ่านมาเนี่ยทางตรงมันก็อยู่ประมาณนี้แหละ ประมาณ 500-600 เมตรเนี่ย Honda ก็ถือว่าไม่ได้เสียเปรียบนะฮะทีมอื่น พอมาเจอตรงนี้ยิ่งไม่มีเนินไม่มีอะไรให้มา อะไรมากมายแล้วเนี่ย นะครับแล้วก็ ชุดซอฟต์แวร์ใหม่ที่อัปเดตมานะฮะระบบช่วย นะครับในความเสถียรของตัวรถเนี่ย ก็ทำให้ป้องกันนะครับไม่ให้หน้ามันลอยมันอะไรแล้วก็ สามารถที่จะเปิดคันเร่งได้ทันใจกันมากยิ่งขึ้นอาจจะมีส่วนนะครับทำให้2คนจากทีมโรงงานนี้มาได้ดี อาพิเลียน่าจะพลิกโผอยู่แต่ time attack อาจจะมีปัญหานะครับอาพิเลียแต่ผมมองว่าสถานการณ์คล้ายๆยามาฮ่านะ คือถ้าวิ่งยาวๆเนี่ย โอเคอยู่นะครับพอได้ลุ้นอยู่ แต่พอมาเวลาแบบว่าจะมาจู่โจมนะครับเอา รอบเอาอะไรต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่า เอ๊ะนะครับมีคนทำได้ดีกว่าซะอย่างนั้นนะฮะ ในส่วนของ KTM ผมก็ไม่ประหลาดใจนะครับไม่ประหลาดใจเพราะว่าเขาดีงามมาตลอดมาต่อเนื่องเลย นะแล้วก็เวลาของเปโดรเนี่ยน่ากลัวแต่สิ่งที่จะต้อง กังวลนะฮะกังวลแทนก็คือเรื่องของข้อผิดพลาดในการแข่งขันมากกว่า นะครับตอนนี้ซึ่งจะต้อง มาเซฟกันดีๆหน่อยนะครับว่าจะอย่างไร ยิ่งจะต้องมาต่อสู้กับนักแข่งที่แม้วันนี้เขาจะมาอันดับที่2อย่างมาร์ค มาร์เกซแต่มันก็เป็นอันดับที่2ที่ โอ้นะฮะแบบฉิวเฉียดมาก 0.006 วินาทีเนี่ยนะ แล้วก็ดูคาตินะครับก็ มีสิ่งที่น่าประหลาดใจคือดิกเจียทำไมถึง final ในการคัดเลือกเนี่ยถึงไม่ดีมาตลอดเลยนะครับแต่เขามักจะทำได้ดีในการแข่งขัน นะ ทำได้ดีแต่มันก็น่าเสียดายโอกาสนะฮะก็คือคุณน่าจะทำได้ดีตั้งแต่ รอบคัดเลือกเข้าไปแล้วเนี่ยแต่วันนี้ก็เหมือนกันแล้วก็เปโก้นะครับเปโก้ก็ อันนี้ผมวิเคราะห์ทุกๆคนเนี่ยผมไม่ได้ไปอ้างอิงจากที่ไหนนะฮะคือเอาข้อมูลมากางตัวเลขมากางกดเครื่องเลขดูเลย นักแข่งเขาว่ายังไงนะครับผมยังไม่ได้รู้ยังไม่ได้ทราบนะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยมาตามแต่เท่าที่ดูเนี่ยก็คือเปโก้เนี่ยคงเป็นปัญหาเดิมๆล่ะนะ คือในที่นี่นะฮะมันเป็นสนามที่ต้องเบรกกันถี่กันบ่อยเยอะเหมือนกันครับแม้ว่าจะไม่มีเนินเหมือนกับสนามที่แล้วที่ออสเตรียเนี่ย แต่ด้วยความที่โค้งมันเยอะมากใช่ไหมอย่างที่ผมไล่รายละเอียดให้ฟังนั่นแหละ แล้วเปโก้ก็มีปัญหาเรื่องของการเบรกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไง พอมาเจอตรงนี้เข้าไปความมั่นใจก็คงจะยังไม่มานะและเพื่อนร่วมทีมก็ไม่แผ่วด้วยนะครับแล้วก็กลายเป็น คู่แข่งคนอื่นๆนะฮะที่ไม่แผ่วเลยโดยเฉพาะคู่แข่งต่างค่ายเนี่ยมันหนักเลย ก็เลยกลายเป็น moment ตามที่เห็นนะครับส่วนของมาร์กก็ตามที่บอกไปนะฮะว่า ยังคงเร็ว แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องของโค้งซ้ายนะครับที่เป็นโค้งความเร็วซึ่ง จำได้ว่ามาร์กเองก็เคยพูดถึงสนามที่แล้วนะฮะว่าเขาก็เหมือนก็จะมีปัญหาจน ต้องไป เรียกว่าเอาข้อมูลของเฟอร์มินอันเดอร์แกลมาดูแล้วเห็นเฟอร์มินเนี่ยแกร่งในตรงจุดนี้นะครับ ก็เลยพยายามที่จะเลียนแบบสไตล์การขับของอัลเดอร์แกลเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ อัลเดอร์แกลวันนี้ก็จะ โดดเด่นใน อาจจะไม่ได้โดดเด่นเยอะนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่นะครับอย่าง ในโค้งใน sector ที่4นะครับซึ่งก็เป็น sector ที่ มาร์คนะครับก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะ sector ไหนนะครับที่มาร์คทำได้ไม่ดีก็คือ sector ที่3นะครับ ถามว่าทำไม่ได้ไม่ดีหมายความว่าก็อยู่ใน top 6 top 7นั่นแหละเพียงแต่ว่าไม่ได้ขึ้นหัวแถว นะครับใน sector ที่3มันมีอะไรฮะมันก็มีตรง hairpin ยาวๆอะ hairpin ซ้ายยาวๆนั่นแหละอาจจะไม่ชอบตรงนี้หรือเปล่า แต่เฟอร์มินเป็นยังไงฮะใน sector ที่3เฟอร์มินก็ ไม่ได้ดีอะไรมากนักนะครับยังช้ากว่ามาร์กอยู่เอาละค่อยๆไปหาคำตอบกันในพรุ่งนี้กันไปนะครับทุกคนนี่คือการวิเคราะห์โดยอ้างอิงจากสถิตินะ ส่วนนักแข่งก็จะพูดก็จะว่าอย่างไรกันบ้างนะครับเรื่องของปัญหาซึ่งก็มีนะครับอาปิเลียก็ควันขึ้นมาทั้ง2ทีมเลยเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งนักแข่งหลายๆคนที่หลุดๆกันไปเนี่ยเอาเป็นว่าพรุ่งนี้นะครับค่อยมาติดตามกันใน Facebook ดีกว่านะจะ นำเรื่องราวบทสัมภาษณ์ของนักแข่งไปขยายความตรงนั้นฝนมาอีกแล้วครับเพื่อนๆครับนั่งคุยกับทุกคนอยู่ตอนนี้ดีนะครับที่กำลังคุยจะจบแล้วเนี่ยมันมาตรงนี้พอดี นะก็เอาละรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเพื่อนๆครับฝนฟ้าเนี่ยไม่เป็นใจหลายพื้นที่ผมได้ยินได้ทราบข่าวว่าตกหนักไม่หยุดไม่หย่อนอาจจะมีน้ำ ไหลท่วมสูงนะครับน้ำระบายไม่ทันน้ำรอการระบายเนี่ยอาจจะเกิดอะไรฉุกเฉินหรือเปล่าดังนั้นก็เช็คข้อมูลข่าวสารกันให้ดีแล้วก็ เรื่องของทรัพย์สินของมีค่าต่างๆนะครับเก็บนะครับดูแลกันให้ดีด้วยนะเศรษฐกิจแบบนี้ก็อะไรที่มัน save ได้มันก็ต้อง save นะครับต้องดูแลกันหน่อยเนาะวันนี้ลาไปก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์ฝันดีทุกท่านครับ